คือผมอ่านเม้นต์มาเยอะมากบอกว่าให้ถ่ายเลยแบบเร็วๆว่า1วันทำอะไรบ้างก็เลยถ่ายวันนี้เพราะว่าเห็น
หน้าสด
เริ่มด้วยประชุมอย่างนี้คือวันนี้ข้างหลังเราเนี่ยคือทีมนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้น้องๆเลือกว่าจะไป
อ่ะ
outing ไหนอะ
ทุกคนก็คือปกติอะเวลาเราทำโปรเจกต์อะไรใช่ไหมที่มันเป็นแบบโปรเจกต์ใหญ่ๆเนาะซึ่งอันเนี้ยคือของรางวัลนะคะการ์ดแบบทำมาให้พนักงานก็คือพนักงานนะบ่นบอกว่าอยากไป outing แต่จริงๆอะเราอะพาไป outing มาที่หัวหินรอบที่แล้วอันนี้ก็เลยแบบติ๊กมาให้2อันเพราะว่า
คือก่อนหน้านี้ทุกคนทำงานกันเยอะมาก
ใช่ทำ lip oil แล้วก็มีโปรเจกต์แบบเซรั่มไว้มีมอยด้วยมอยล่าสุดก็คือ
ทำ product มี eye cream อีก
ล่าสุดมี eye cream มีมอยแล้วก็มีน้ำหอมด้วยก็เลยแบบเอ้ยเราทำกันมาแบบมีคอนซีลเลอร์ด้วยเราทำกันมาค่อนข้างเยอะมากๆแต่ว่ายังแบบไม่ได้ปล่อย
คอนซีลเลอร์
product อะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยก็เลยแบบเอ้ยควรจะให้รางวัลน้องๆแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องๆติ๊กกัน
ซึ่งในใบนี้นะครับมันจะเขียน outing ก็จะมีการกับหัวหิน
มึงว่าน้องๆเลือกอะไร กูว่าเลือกการ
ผมว่าเลือกการเพราะว่าปีที่แล้วเราไปหัวหินแล้ว ไปวันนี้จะแบบคลิปเร็วๆหน่อยทุกคนอาจจะแบบไม่ค่อยรู้เรื่อง
ทุกคนต้องบอกก่อนเลยนะว่ารัฐภูมิใจในตัวทีมงานพนักงานที่นี่มากเพราะว่าแม่งเก่งกันทุกคนมือ
ถ้าเป็นกูเป็นพนักงานที่กูอ่านกูดูกูเลิกทำงานละแล้วพี่กาชมละจบนานๆทีชมที
ไปกัน
ไปมึงอะไปแล้ว
ประชุมขอเวลา
แบบใหม่ ซอกัสนิวซอกัส
วันที่ 30นี้เราขายหมดเป็น
จดอะไรนะ
40,000 มีรางวัลให้
อ่านออกเหรอ
1อย่างแจกเลย
อะไรนะพูดว่าอะไรนะเข้าใหม่นะ
รางวัลไงไหน
ใจเองเอาไปใจเอง
ให้น้องเลือก
มีเกมด้วย
ไปติ๊กเลยเมย์
ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์
เกลียด
คือแบบทุกอย่างต้องเป็นคอนเทนต์
เลือกระหว่าง2จังหวัดนะทุกคนไปนอนค้างคืนนะคะกาญจนบุรีกับหัวหิน
ไปอะไร ติ๊กอะไรติ๊กอะไร
หัวหินค่ะ อ้าวไปไหน
ไม่ต้องติ๊กติ๊กแล้วพับติ๊กแล้วพับตอนนี้เหมือนทรงเริ่มออกแล้ว ทรงออกแล้วว่าที่ไหน
น่าสนเกิน
ตอนนี้นะครับน้องๆก็กำลังติ๊กกันอยู่นะว่าจะที่ไหน
แล้วว่าเราต้องเป็นไปกาญจนบุรี
อะไรนะ
มันไกลอ่ะมัน4 ชั่วโมงอ่ะรู้ปะเนี่ย
ไม่อยากไปอ่ะเอา
อ่ะหัวหินก็เบื่อแต่ก็แบบอยาก
ไปไหนนะมึงไปไหนนะ
ไปหัวหิน
ไปหัวหิน
มีคนติ๊กหัวหินด้วยการ์ดตอนนั้นเฮ้ยเราอย่าเพิ่งรู้เราอย่าเพิ่งรู้
ไป
ไม่อย่าบอกอย่าบอกอย่าเพิ่งบอกเดี๋ยวไม่ลุ้นเดี๋ยวไม่ลุ้น
ไอ้นี่
ดึงไปไหนละทะเลหรือภูเขา ที่ไหนก็เหมือนกันของเรา
ไปกับน้องๆไม่เหมือนไอ้พวกนี้อยากไปที่อะไรแบบลำบากลำบาก
นอนในป่าไว้เฮีย
ไปนอนในป่าไปจนภัย
จะไปญี่ปุ่น
เฮ้ยพับ
อะไร
ไปฝั่งคอนเทนต์ไงฝั่งคอนเทนต์
อ๋อ
อ่า ขอให้ได้ไปนะทีนี้อยากไปอ่ะ
เจริญนะครับ
แต่กูไปด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงซื้อเสียงปะเนี่ยไอ้เต้ย
เอ้ย
สแปมไอ้เต้ยโกง
การก็มีโรบินสันนะ
ต้องครบจำนวนคนนะ
มีเหรอ
อ่ะ
บัวมายอนไอ้เหี้ยมึงค่อยๆกันได้ไหมล่ะ
อย่าแย่งสิเอา
เอาเปิดเลยเปิดเลยนับเลย นับ
มีคนติ๊กว่าบอกว่าหัวหินแล้วก็ญี่ปุ่น
อ๋อไอเบน
ญี่ปุ่นมึงรอแป๊บนึงนะมึงรอยอดเยอะกว่านี้ก่อนกูพาไป
ต่อไปการหัวหินหัวหินกับเกาหลี หัวหินครับการครับเริ่มมาการอีกแล้ว หัวหินหัวหินมาแล้วหัวหินการครับการได้ไปการแน่เลยอุ้ยหัวหินมาแล้วหนึ่ง หนึ่งทวน มาอีก3ใบสุดท้ายหัวหิน การ
โอ้โห
แล้วก็การ
ขาดลอย โอ้ยเหี้ยโอเค ขาดลอยเอกฉันท์นะครับไม่ต้องติ๊กอะไรเลย
โอเคสรุปก็คือไปสวนสัตว์ไปกาญจนบุรี
ว่ายังไง
อะไรนะมึงว่าอะไร
นายบอดใช้วันไหน
คนสงสัยนะครับว่าเต้ยไปไหนเต้ยไปเป็นทำบัญชีแล้วไปเรียนไปสอบเป็นบัญชีแล้วก็เลยคนถามว่าเต้ยไปไหนแต่เต้ยยังต้องทำพ็อปด้วยเพราะเดี๋ยวคนอื่นทำไม่รู้เรื่อง ทำอะไรอะไรทำอะไรนะกล้องดูดิ อันนี้ยืนทำอะไรอยู่
คลิปเรียบร้อย
มึงยืนทำงานอยู่เนี่ย แล้วมึงยืนตรงบันได
จะขึ้นไปพัฒนาองค์กรครับ
อะไรนะอะไรนะ
ขึ้นไปพัฒนาองค์กร
กูบอกให้นะมึงกันมันเป็น footprint footprint คือหมายถึงว่ามึงพูดอะไรไปแล้วอ่ะคือมันอยู่ในสื่อมันลบไม่ออก
ผมอยู่นานครับ
อ๋อโอเคโอเคอยู่นานนะอยู่นานนะ
กูหิวข้าวอ่ะ
มึงรู้ว่ากูจะไปกินอะไรกัน
นายตอเหรอ
รู้ได้ไง
ก็มึงกินนายตอกันบ่อยมาก
จริงไปปะ
ไม่ไป
จบ
ทำงานก่อน
พูดดีฮะกล้องถ่ายอยู่
ทำงานก่อนทุกคนเรื่องกินไม่ใช่เรื่องสำคัญ
สำคัญก็ถ้ากูไม่แดกกูไม่ทำงานกูบอกเอาวันดีพ่อครัว
ดีดูกูทำกับข้าวโคตรน่ากินอ่ะอันนี้คือมึงถ่ายแล้วเหรอ
เออถ่ายไปแล้ว
เอาสุดยอดสวัสดีครับทุกคน
พ่อครัวพ่อครัว
เต้เป็นคนแบบเหมือนพ่อครัวประจำบ้าน และเต้ไม่ทำอร่อยอร่อยแบบอร่อยจัดๆเต้ทำอะไรบ้าง
วันนี้นะครับผมทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ไม่นี่กูซื้อมา ของมึงอยู่นี่
เอาจริงจังเหรอ
เอาละ3 2 1
นี่อันนี้คือกะเพราแต่ว่ามันคือกะเพราอะไรไม่รู้นะนี่ผัดเองนะเว้ยดูโคตรน่ากินอ่ะ
อร่อย
เออผัดเห็ดที่ไอเมย์อยากกินคือไอเมย์ request ว่าอยากกินเมนูนี้กูก็เลยทำให้ แล้วก็กะหล่ำปีน้ำปลาเหมือนร้านทำอ่ะ
เอางี้ผมขอลองชิมก่อนนะ
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกอร่อย
นี่นะผมขอลองเฮ้ยกะหล่ำปีน่ะบอกเลยว่าคุณเต้น่ะทำออกมาแบบอร่อยจัดอร่อยมาก
ก็ feel หลานอ่ะยังไม่ได้กิน
ผมว่าคุณอ่ะควรไปเปิดร้าน
จริงป่ะอร่อยป่ะ
อร่อย
เออผมบอกแล้วว่าอร่อย
ก็คือวันนี้มันจะวุ่นวายหน่อยเพราะว่าทุกคนต่างทำงานกันเพราะว่าพรุ่งนี้แบบเขาเรียกว่าดีเดย์ป่ะดีเดย์
ใช่พรุ่งนี้งานใหญ่ห้ามหลับห้ามนอน
แต่ว่าเราก็ไม่ใช่แค่ขายของอย่างเดียวเรามีทำ YouTube ด้วยถ่าย YouTube ถ่าย TikTok อะไรเยอะแยะไปหมดแล้วครับวันนี้อันนี้คืออะไรเมนูอะไร
กะหล่ำไม่ใช่ผัดเห็ด
ผัดเห็ด
เออผัดเห็ดปี ฮะเห็ดปีเห็ดปีเลยอ่ะ
กดแล้วปะ เฮ้ยนี่ก็อร่อย
อร่อย
ผมชอบตัวนี้มากไม่มีใครมากินบ้างไอ้เมย์
ไม่รู้
เรียกกูขึ้นมาประชุมแต่มึงมากินข้าวเลยนะ
เออเนี่ยมากินข้าวก่อนนะ
ทำไมมึงเป็นคนแบบนี้วะ
บอกแล้วว่ากูทำกับข้าวอร่อย
อร่อยนะ
นี่
นี่นะครับกินข้าวยังไม่เสร็จเลย 10 โมงพรุ่งนี้เริ่มไลฟ์ก็คือเดือดจัดเนี่ยทุกคนต่างทำการบ้านของตัวเองนะครับยกเว้นไอเต้
นี่การบ้านของผมคลายเครียดรอวันพรุ่งนี้นี่ก็คือเพื่อนกินข้าวเสร็จ
ใช่
สภาพนี้
นะเพื่อนก็อยู่ด้วยกันละ
มันเป็นก็แบบนี้แหละ
เออ
กินแล้ว
เออ คือมึงเสียดายเหรอ
เดี๋ยวกูต้องล้างให้มันเองเนี่ย
จริงปะเนี่ย เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่าง
จริงอันนี้อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยแล้วทำไมมึงไม่กินให้หมด
กูอิ่มไง
กูก็ไม่ไหวแล้ว
กูไม่ไหวแล้วอ่ะ
ทุกคนครับเดี๋ยวเราไปพาทัวร์ออฟฟิศกันคือเมื่อกี้ไอ้ตุงอ่ะพาไปทัวร์ชั้น2มาแล้วชั้น2ก็คือเป็นออฟฟิศใหม่เป็นแบบเขาเรียกว่า renovate ใหม่อันนี้เรามีชั้น3ด้วยนะ
ชั้น3 renovate เหมือนกัน
ชั้น3ตอนแรกเราเป็นเขาเรียกว่า living room แต่ว่าตอนนี้เราทำเป็น
ออฟฟิศแล้วทำงาน
ถูกต้องก็เดี๋ยวเราพาลงไป
นี่ก็คือไอเสียเอาอย่างเพื่อนมึงซื้อขนมมาเมื่อคืนวันนี้มึงก็ของเพื่อน อยากกินอ่ะกินดิ
ของใครไม่รู้อันนี้เสียกินคนเดียวใช่ป่ะ มันหาร
ถ้ากูหยิบปุ๊บนี่กูพูดเดียวมึงเลย
เราต้อง สองคนละกูอีกคนนึงเหรอผมไม่มีมือดิ
ลองดู อันนี้ก็จะเป็นชั้น3นะครับผม
ไม่นี่ห้องน้ำคือตอนแรกอะตรงเนี้ยบานประตูตรงนี้ไม่มีนะแต่ว่าเราทำเพื่อให้เก็บเสียงเพื่อให้แบบคนข้างล่างได้ privacy มากขึ้น
ก็คือว่าชั้นนี้นะครับผมปกติแล้วอะตอนแรกมันคือห้องสันทนาการแต่ปัจจุบัน
living room
สันทนาการ
ใช่ก็แบบดู Netflix อะไรกันอย่างเงี้ย
ตอนนี้ปัจจุบันก็คือมีน้องๆที่แบบว่ามาทำงานด้วย
โบกมือหน่อย
ตามนั้น
มึงโบกมือกันคนเงียบ ปกติเฮ้
ก็คือวันพรุ่งนี้เดี๋ยวณจุดเนี้ยจะเป็นห้องไลฟ์
ห้องไลฟ์เ
ริ่มจะมีคงมีของมีอะไรละก็คือเราจะมาเซตระบบก่อนก็คือว่ามีอยู่วันหนึ่งอะผมบอกก่อนผมนั่งอยู่จุดนู้น
ตรงนู้น
ตรงแบบเห็นเก้าอี้ตัวนู้นไหมนั่งหันหน้ามาทางนี้นะ
ก็นั่งกำลังไลฟ์อยู่
เหตุการณ์ก็คือกูนั่งขายของอยู่แล้วอยู่ดีๆกูเห็นตู้เนี้ย
ตู้นี้
ใบนี้นะเปิดนี้ แล้วก็ปิด
เปิดมาเลยอะนะ
แล้วก็ปิดกูก็ คาตาแล้วบอกเลยนะในไลฟ์มีคนเห็นด้วยแล้วกูก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่ามันเกิดจากลมที่มันอยู่ในห้องปะวะอึ้งกูก็เดินมาตรงนี้เฮ้ยหรือมันเกิดจากประตูอันนี้ปะวะเผื่อมีคนขยับกูก็เลยขยับอย่างนี้
เพื่อสร้างลมก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เนี่ย นิ่งกิ๊บ
นิ่งเลย
ไม่พออ่ะกูมาทางนี้ต่อ
อันนี้เป็นประตูห้องเก็บของ
กูก็ดันต่อดูว่าตรงนู้นขยับไหม
ลองเปิดหน้าลองเปิด
ดูเดี๋ยว นิ่ง
นิ่ง
อันนี้เริ่มโง่แล้วเพราะปกติแล้วตามหลักการแล้วอ่ะตามหลักวิทย์นี่กูนี่เหนือธรรมชาติเผื่อไงกูเลยเปิดดูดูที่ขยับไหม
ไม่ลองกระพือดิกระพือ ไม่
เป็นไงแต่กูเห็นนะ
เฮ้ยไม่
เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงแบบตรงนี้เลย
อันเนี้ยถ้าผมดูจากภายนอกมันเหมือนกระดานดำนะถ้าดูแบบดูไกลๆนะ
ไม่ใช่คุณนี่
ไม่ใช่หรอ
นี่
เฮ้ย
ทำไมเล่นไป
โอ้โห
ดูหนัง
กับ
อ๋อนี่เดี๋ยวคุณดูดิ
เฮ้ย
ของจริง
โอ้ ทำมาทำไมอ่ะ
ซื้อไว้ถ่าย TikTok ไงเวลาดู TikTok ในมือถือจอมันเล็ก
อ๋อ
เอาไว้ถ่าย TikTok เล่น คือปกติจอโทรศัพท์มันเล็กไป
เราทำงานกับสื่อเนาะเราทำงานกับสื่อเราต้องแบบ
จอใหญ่
ถูกต้อง
ไม่อ่านคอมเมนต์เหรอ
เออ
นี่ทำได้นะ
ไม่ได้
ปิด
โอเคโอ้ยคุณดู
ผมเปลี่ยนชุดละ
โอ้โห
ไม่ก็ต้องแต่งตัวให้เพื่อนหน่อย
โอ้โหนี่คือจูนเต้นะ
ต้องแต่งตัวหน่อยเพราะว่าแบบ
โอ้โหเอ็มมันเท่าไหร่ครับเช็คหน่อยฮะ
หมื่นนิดๆอ่ะ
หมื่นนิดๆไม่นะ19,000เลยแล้วล่ะ
มันก็เสื้ออีก
เสื้อ อะไรอ่ะจัดสไลเดอร์สวัสดียูสวัสดีครับ
ถึงแล้วพวกมึงออกไปเลย
ดูเด็ดเดินมาถึงก็ดาราเลยดูดิ
มาหาข้าวกิน
เอ้าจริงเหรอ
ไม่ได้กินข้าวเหรอ
กินอะไรเปล่า
เต้ทำอาหารอร่อยมาก
จริง
จริง
วันนี้มาลอง
โอ้โหได้
ใช่นี่มันเป็นออเดิร์ฟครับ
นี่ผมบอกนะตอนแรกมันพูนๆนะคุณ
อ่ะคุณลองกินดีกว่า
คุณกินไหม
กินได้
ไม่ถ้ากินผมผัดเพิ่มให้เฮ้ย
จริง
อร่อยผมบอกเลยจริง
ๆอร่อยมาก
คุณอยากลองจริงไหมเนี่ยคุณยังไม่กินข้าวจริง
เอานี้แหละ
เฮ้ยแค่นี้มันจะไปอิ่มอะไร
มันต้องต้องมีโปรตีนหน่อยเรากูต้องเข้าไปด้วยกูต้องเข้าไปด้วยคุณอยากกินอะไรดีกว่าเมนู
ปกติคุณกินอะไรบ่อยสุดที่นี่
ผมกิน
เมนูยอดฮิตที่
ปกติเมนูยอดฮิตจะเป็นไข่ดาวและไข่เจียว
เอาง่ายเลย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ใช่ป่ะ
จริง
อร่อยจริงบอกแล้ว
ว่าเปิดร้านได้เลย
บอกแล้ว
เปิดแข่งกับลุงโทนี่
โอเคครับเดี๋ยวไปรอเพื่อนเขาหม่ำข้าวก่อนนี่ โอเคครับผมเจอกันครับ
อัปเดตน้องๆหน่อยพี่คิงไปไหนมา
ก็ช่วงนี้พี่ไปเป็นศิลปินมาครับ
ศิลปินเลยเหรอ ระดับศิลปินเลยนะ
จริง
อ่ะโปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย
ก็มี2เพลงนะครับชื่อเพลงว่า Supernova กับ Union of the Star นะครับไปติดตามชมได้นะครับทุกแพลตฟอร์มเลยก็รับชมได้ครับแล้วก็รอชมเพลงที่3ได้เลยภายในปีนี้ครับ
คือมี3เพลงแล้วอ่ะมึงยังศูนย์อยู่เลยนะกับไข่หนมไม่ยูอ่ะยังศูนย์อยู่แล้ว ก็เพื่อนๆแยกย้ายกลับไปบางส่วนแล้ว
ตอนนี้นะทุกคน
คือตอนแรกเราจะไปเซฟวันโก
ใช่แต่ว่าเปลี่ยนใจแล้วเดี๋ยวพาน้องๆไปกินหมูกระทะดีกว่า
ฉลองก่อน
ฉลองก่อนงงปะที่นี่เขาจะฉลองกันแปลกๆอะทุกคนว่าไหมคือปกติเราอะจะเขาเรียกว่าอะไรนะเราจะมีวันพักให้ตัวเองวันพักก็คือก่อนวันขาย1วันปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยจอย
ไม่นะปล่อยจอยอะไรนี่ YouTube ยังถ่ายเราต้องทำงานล่วงหน้าทุกคนทำงานวันต่อวันไม่ทันจริงไปครับไปกินหมูกระทะกันคือถ้าชั้น3ทีมตัดต่อไม่ไปแดกหมูกระทะมึงรับผิดชอบ
กูไม่เคยกลัวกูสั่งให้หมด กูไม่ได้ว่าอำนาจนะครับบอกให้ดาบแล้วต้องจัดการให้ได้
แต่แปลกอะบังคับให้เลิกทำงานแล้วให้ไปกิน
เด็กๆไป กินหมูกระทะกัน ไม่เป็นไรพี่ไม่ลงวันนี้
อุ้ยแรงมาก
ให้หนูอยากออก YouTube
เอาปะมาเร็วทุกคนไปกิน ไป
ไปไหน
ไปกินหมูกระทะ
เดี๋ยวเบาๆก่อน
เอาไปกับกระเพราถือกล้องมาด้วยอะ
ผมแฟนคลับพี่ sungstarwin มานานละ
อย่าขอถือหนูอยากออกอะไรนะ YouTube แอปแดงค่ะ
เดี๋ยวมันก็ตัดออก
อย่าตัดออก
ไปครับหิวมากเลยเนี่ย
อย่าแสดงมันด้วย
อ่ะขึ้นรถขึ้นรถ
ฉลองฉลองยังไงพรุ่งนี้ลิปออยก็หมด
แน่ กูไม่ได้ขายแน่ น้องชื่ออะไรนะ บิวน้องบิวน้องตัดต่อคนไหนเพิ่งเคยเห็นหน้าสองรอบเองไอ้เต็มรถไปหมดเลยทุกคนอันนี้คือ1 day
อันนี้คือ1 day เต็ม
วุ่นวายปะ
ค่ะทุกคนถึงแล้ว อยู่บริษัทนี้กินดึกก็ไม่เป็นไรสวัสดีค่ะร้านนี้เป็นร้านที่เรามากินบ่อยมากนะทุกคนแล้วอร่อยมากชื่อร้านว่าติดลม
เขียนว่าหมูกระทะติดลมจรัญ52ว่านี้น่าจะอร่อยสุดละ
อร่อยมากมีแบบ
เฮ้ยมาดูรถบูมมาดูรถบูมกัน
เอาดูรถได้
คืออย่างนี้บูมอ่ะไม่อยากให้ทุกคนเห็นรถไว้ทุกคนแต่ผมอยากจะถ่ายให้ดู
จริง
นี่คือรถบูมชี้เลย ลืมถ่าย
ให้รีวิวป่ะ
ไม่ได้ขายนานแล้ว
เออลืมไม่
มา
เห็นกะกินนี่มีแต่ควันหน้ามึง
ทุกคนคือเนื้อแบบโคตรอร่อยอ่ะ
โอ้โหควันนี่มันงี้ควันเยอะมาก vlog 1วันประมาณนี้นกขี้ใส่อันนี้คือโชคดีใช่ปะ
โชคดี
ไม่กลัวโชคร้ายอยู่ตอนนี้อะไรหรอ
เป็นไรกันเนี่ย
เฮ้ยมีกล้องตกใจนิดหน่อยอะครับ
พรุ่งนี้ลิปออยขายดีนกบอกให้ขี้
ไม่ในคลิปนี้ลงไปก็เฉลยหมดแล้วก็เรามียูกับโอป้านะครับที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ลิปออยให้เราก็เดี๋ยวรอดูโปรเจกต์ของเพื่อนๆต่อไปได้ว่าจะมีโปรเจกต์อะไรกันบ้างแต่ว่าเดี๋ยวมีอีกหลายคนครับก็ตอนนี้นะฮะกลับมาแล้ว
โอ๊ยปวดฉี่
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าตอน9โมงกว่าๆเดี๋ยวเพื่อนจะมาที่นี่แล้วก็มาไลฟ์กันตอนเช้าเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าวันพรุ่งนี้ครับประมาณ9โมงกว่าวันนี้แยกย้ายนอน save พลังก่อน save พลังก่อนนี่ครับตอนนี้9:48เดี๋ยว10โมงเราจะเริ่มไลฟ์กันแล้วอันนี้เพิ่งออกโรงพยาบาลมาเมื่อวาน
ใช่ผมจะพลาดงานนี้ได้ไงผมพรีเซนเตอร์
พลาดปุ๊บคือลง story ด่า ลง story ด่าเลยแล้วคุณทำอะไรเนี่ยวันเนี้ยคุณไลฟ์ป่ะเนี่ย
ไม่ก็เนี่ยไลฟ์ด้วย
3 2 1 3อีกประมาณ10 นาที
ก็จะมาแล้ว
เขาดาวเวอร์
ทำไมเราจริงจัง
ตอนนี้เราจะแบ่ง
อันนี้เราอะไร
ชั้น3และชั้น4นะครับอันนี้คือคนที่อยู่ชั้น4
มึงอ่านคอมเมนต์ตรงไหนวะ
เอาผมไปชั้น3
เราไปชั้น3เจอกันครับลิปออยใครกดไม่ทันก็
พลาด
เดี๋ยวมันจะมีอีกรอบนึงนะ
บอกเลยผมเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะ100 ล้านยอดขาย100 ล้านผมตั้งไปแล้ว
อันนี้ชอบอวดซะด้วย
แน่นอน
แน่นอนอ่ะ
มาแน่100 ล้านอ่ะ
ทำอะไรครับจุมา
หนาวอ่ะ
หนาวชั้นนี้หนาวจริงครับจุมาเขาหนาวเขาหนาว
เขาหนาว
ตอนนี้คนดู2,500
อันนี้คุณนะ
ผมหน้าที่กำลังโดนแย่งนะเนี่ย
หน้าที่ในการแกล้ง
เฮ้ย 13,000
ไม่ตื่นเต้นอ่ะ
เยอะมาก
เอาไม่ใช่กูระวังกล้อง
หมดไปแล้วสีหนึ่ง หมดไปแล้วสีหนึ่ง คุณยังไม่เปิดตัวเลยคุณยังไม่เปิดตัวเลยหมดไปแล้วสีหนึ่งอย่า ปิดอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง ไม่ใช่
ใครทุกคน
ใคร
ดูแขนก่อนดูแขนก่อน
การจับนี้การจับ
นี่ดูแขนก่อนดูแขนก่อนไหม
ใครคนนี้ใคร
1 2 3
มาเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะนับ
1 2 3
เฮ้ย
เอายังเอาแผ่นสุดท้ายแล้วแผ่นสุดท้ายแล้ว
ให้ทุกคน
เดี๋ยวนะพรีเซนเตอร์ยังไม่เปิดทั้งหมดแล้ว
ยังไม่ได้เปิดตัวพรีเซนเตอร์เลย
1 2 3
เดี๋ยวแป๊บตอนนี้ lip oil ทุกสีทุกแบบโซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ใครที่สนใจสามารถมาซื้อได้วันที่ 30 10 โมงเช้านี้นะครับเติมครบทุกสีมาก่อนได้ก่อนครับสามารถมาซื้อพร้อมกันได้ในไลฟ์สดตามช่องทางนี้เลยครับ TikTok แล้วก็ Shopee ครับอ่ะดูคลิปต่อได้
เฮ้ยนี่มันแกงชายล้วนเว้ย
หลังบ้านบอกว่าตอนนี้นะคะทุกคนหมดไปแล้วทั้งหมด2สีนะคะสีใสกับสีชมพูบาร์บี้โรสนั่นเองนะคะตอนนี้เหลือแดงนะคะแล้วก็เหลือสีส้มนั่นเอง
โอเคครับหลังจากเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนดูประมาณ 30,000 กว่าคน
สีแดงโซเอาแล้วค่ะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลยไม่ทันทำอะไรไวเกินอ่ะเพิ่งเปิดตัวนะของหมดก่อนอีก
เปิดก็หมดแล้ว
ของหมดก่อนอีก
ก็ยินดีด้วยนะครับกับเพื่อนนี่พรีเซนเตอร์ที่สองเราป้าด้วยอ่ะ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น brand am อยู่แล้วเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้ว
อ๋อแล้วนี่คือจะพักแล้ว ผมมาแทนแล้วอ่ะ คุณพักไปเลยพักไปเลย
คิดว่ามันเหมือนคนออกกำลังกายอ่ะคนไม่ออกมันก็ต้องดีกว่าคนไม่ออกแล้ว ก็เลยแนะนำนะตอนนี้ใครกดได้นะครับผมเหลือแต่สีส้ม
สีส้มเท่านั้น
Pumpkin นะผมบอกก่อน200แท่งนะ
10 นาทีหมด 20,000
10 นาที
เกินไปมาก
ของจริง
เกินไปยังเนี่ย
spoil เลยมีอีก3สีให้ดู
เว้ย
ผู้หญิงบ้างไหม เฮ้ยเราผู้หญิงบ้างไหมทุกคนโหวตชื่อไหมเสนอชื่อหลังบ้านได้นะเฮ้ยมีคนโหวตอาจูบ้าเฮ้ย
คือเหมือนไลฟ์บอกว่าแบบโอเคของจะมาเติมอะไรยังไงเมื่อไหร่
เอาละค่ะทุกคนก็รอติดตาม
สองสีหมดตั้งแต่ยังไม่เฉลยอยู่
ยังไงอยากให้แพ็กเกจเป็นยังไงอะไรเงี้ยบอกมาได้ใครอยากได้หัวเล็กบอกมาให้หมดเลยเพราะเราจะได้ปรับแล้วก็พัฒนาแก้ในล็อตหน้าๆต่อโอเคโอเคขอบคุณค่ะ
เจอกันอีกทีที่30นะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน
เย้
เอาแบบเป็นจุด
ขออีกทีวันที่30ครับ
ครับครับครับผมครับผมหมดแล้วเย้
บอกแล้วนี่ของจริงผมบอกเลยหมดโคตรไวนี่คือพรีเซนเตอร์นะครับ
เป็นไงบ้าง
เสียงมันโคตรวุ่นวาย
หมดไวมากของจริง
บอกเลยว่าไวมาก
แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคือ30เราเติมของให้ทั้งสี่สีนะลูกค้า
ใช่
คนมอนิเตอร์เรา
โอ้
เพื่อน
ก็ตามนี้จบแล้ว
ทำอะไรเดี๋ยว
เพิ่งตื่น
ไม่ได้ลงมาเลยเอาเสียเนี่ยบอกว่าเสียจะขายของนะ
ไม่ได้นอนต่อเลยของหมดแล้ว
นอนก็ไม่รู้เรื่อง
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเฮ้ยอันนี้ไปเลยโอเค
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไปเที่ยวฉลอง
เที่ยวไหน
ซอฟบอกว่าไปเที่ยวกัน
ฟินแลนด์
ฉลองเลย
โอเคครับไปแล้วเดี๋ยวพาเพื่อนเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวแยกกันไปทำงานแต่ละคนมีงานต่อ โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนเจอกัน